เอา ช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้า กับบักขี้ให้โอม โอ้ย มึงอย่ากัดน้องนะ โอ้ดูน้องน่ารักมึงอะขี้เล ไปอิจฉาเขานั่นนั่นนั่น นั่น อยู่ด้วยกันให้มันได้ โอ้ ตัวนี้เดียว จ้าอี หนูชื่อแฟนต้า โอ้ย หมาเก็บไปเลี้ยงไอโซ โอ้ยเห็นไหมน้องตกเลยโอ้มานี่มานี่มานี่ เอาไปเล่นแมงสาบนู่น เดี๋ยวทำความสะอาดแล้ว ไม่อิจฉาสิครับรักอยู่ รักเหมือนเดิมเลยเฮ้ย ไม่อิจฉาน้อง ดูดูดูกูให้ครับ อืมนางโง่ อย่าเข้ามา นี่คือเขต ตกสนอแท็บเล็ตกู โดนพี่รังแกโดนพี่รังแก วันไหนมันดีกันเนี่ยฮะ จะถ่ายคลิปเก็บไว้เรื่อยๆจนกว่าพวกมึงจะรักกัน เนาะ เสียงสองมึงเด้อเสียงหนึ่ง บักโซโลเสียงหนึ่งครึ่ง อ่ะบ๊ายบาย